ม39 23 27 สิงหาคม 64 กลุ่มนี้ได้เงิน 5,000 บาท ดูเลยมีคุณไหม ล่าสุดครับนะมีประกาศมาแล้วนะครับว่าม39 ครับจะได้เงินนะครับในวันที่ 23 กับ 27 สิงหาคมนะครับ ซึ่งจะมีกลุ่มที่ผมจะบอกในคลิปนี้ครับจะได้เงิน 5,000 บาทหมดเลยครับ สำคัญมากๆครับม39นะฮะจะได้เงินของ ประกันผู้ประกันตนมาตรา39 ได้ก็ต่อเมื่อ คุณได้ชำระงวดนะครับ เดือนปัจจุบันด้วยนะครับ ต้องจ่ายให้ครบนะฮะของเดือนปัจจุบันถ้าไม่ได้จ่ายเนี่ยก็คือถือว่าคุณไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา39 นะครับ ก็จะไม่ได้เงินนะฮะ 5,000 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าวันที่ 23 27 ม39 กลุ่มไหนบ้างนะครับ เริ่มจาก 23 ก่อนเลยครับ 23 สิงหาครับจะมีการโอนเงิน 5,000 บาทให้กับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับในกลุ่ม 10 บวก 3 จังหวัดแรกนะครับ ก็คือ 10 บวก 3 จังหวัดเดี๋ยวผมไปไล่ให้ดูว่า 29 จังหวัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับบอกอันนี้ 10 บวก 3 จังหวัดเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวรู้กันนะครับ 23 นี้ครับ 10 บวก 3 จังหวัดแรกนะม39 จะได้เงินกันครบถ้วนนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันที่ 27 ครับ 27 จะโอนเงิน 5,000 นะครับให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 นะฮะมีมาตรา 40 พ่วงมาด้วยแต่เอามาตรา 39 อย่างเดียวนะครับคลิปนี้ก็คือจะให้ 16 จังหวัดหลังนะครับ เท่ากับม39 เนี่ยคือนับว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะครับ ถ้า 10 บวก 3 ก็เป็น 13 นะ บวกอีก 16 ก็เท่ากับ 29 ดังนั้นครับม39 ทุกท่านนะครับ จะได้เงินครบหมดเลยทุกกลุ่มนะครับ ภายในเดือนสิงหาคมนะครับ อันนี้คือรอบแรก แต่ถ้าเกิดมีรอบต่อไปคุณจะได้อีกเดือนหนึ่งก็คือได้ 5,000 อีกนะครับ ก็คือเท่ากับ 10,000 นั่นเองครับ 5,000 2 เดือนก็คือ 10,000 บาทครับ ทีนี้ครับเรามาดูกันครับว่า เอาจากเริ่มแรกเลยครับ 23 สิงหานะฮะ มี 10 บวก 3 จังหวัดครับ มาดูกันว่าจังหวัดไหนบ้างนะครับ 10 จังหวัดแรกนะครับก็คือมีกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาครนะครับ อันนี้คือจะได้เงินในวันที่ 23 สิงหาครับ ต่อไปอีก 3 จังหวัดครับก็คือ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยา อันนี้ก็จะได้เงินวันที่ 23 สิงหาเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับมา 16 จังหวัดนะครับ ได้เงินวันที่ 27 สิงหานะครับ ก็จะมีจังหวัดดังนี้นะ ก็จะมีกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองครับ นี่ก็คือม39 นะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มนี้กลุ่มที่ 3 นะ กลุ่ม 16 จังหวัดจะได้เงินในวันที่ 27 สิงหาคมครับ ก็คุณอยู่ในจังหวัดไหนนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะฮะ ก็ลองดูนะฮะว่าคุณอยู่ในจังหวัดไหนและอยู่ในม39 อันไหนนะครับ ก็ รอรับเงินกันได้เลยครับส่วนครับถ้าคุณหลงมาดูนะครับคลิปนี้ถ้าเป็นม40นะครับผมมีทำคลิปเอาไว้แล้วว่าเขาจ่ายตามบัตรประชาชนนะซึ่งพูดไว้เอาไว้แล้วคุณสามารถดูหลังวิดีโอนี้ได้นะครับก็ ไปดูคลิปนั้นได้นะครับส่วนม39ครับก็เดี๋ยวติดตามต่อไปครับว่าจะได้เดือนต่อไปอย่างไรนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับดูตอนวันที่เขาให้เงินนะฮะคุณได้เงินแล้วก็พิมพ์เล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้ก็ม39ไปสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับไปตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะเพราะว่าของคุณจะได้เงินแล้วคุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์และรู้เรื่องเลยว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลครับก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับวันนี้ไปก่อนครับ อ๋ออยากหาเงินออนไลน์นะผมมีคลิปอันหนึ่งครับอยากให้คุณไปดูคือหาเงินออนไลน์ในแอป TikTok ไปดูได้เลยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ